นะคะสำหรับคณะวิทยาศาสตร์นะคะได้จัดทำชุดผลิตประปาแบบพกพาซึ่งจะใช้ได้กับน้ำห้าร้อยลิตรสำหรับเตรียมน้ำบริโภคค่ะ
สารเคมีที่เราใช้นะครับก็จะมีอยู่สองชนิดก็คือชนิดแรกเนี่ยเราจะเรียกชื่อว่าเป็นสารกอในสารกอเนี่ยนะครับมันจะเป็นสารที่ใช้จับตะกอนช่วยในการตกตะกอนในน้ำเราจะเอามาทำเป็นน้ำสะอาดเป็นน้ำใช้ทั่วไปได้ประมาณ สองพัน ลิตร อีกขวดหนึ่งนะครับจะเป็นสารฆ่าเชื้อที่เราเรียกชื่อว่าเป็นสารขอจะเป็นน้ำคลอรีนจะใช้ฆ่าเชื้อโรคในน้ำได้ห้าร้อยลิตรส่วนอุปกรณ์อีกอันนึงนะครับก็คือถาดกำมันลักษณะจะเป็นสีดำเป็นผงแบบนี้นะครับใช้กำจัดสีและกลิ่นที่อยู่ในน้ำอีกอันนึงนะครับจะเป็นขวดเปล่าขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตรนะครับที่เราจะเจาะรูที่ฝาแล้วก็ตัดที่ก้นขวดใช้สำหรับในการบรรจุถ่านนะเมื่อบรรจุแล้วลักษณะก็คือจะได้เป็นขวดที่เราเรียกว่าขวดกรองน้ำ
อย่างง่ายก็คืออันดับแรกนะคะต้องเลือกแหล่งน้ำดิบค่ะน้ำดิบปกติจะสามารถเป็นได้ทั้งน้ำผิวดินแล้วก็น้ำบาดาลโดยที่ตัวอย่างนะคะน้ำดิบในนี้เป็นตัวอย่างของน้ำผิวดินซึ่งท่านอาจจะสังเกตเห็นว่ามีความขุ่นนะคะเนื่องจากการมี อนุภาคของดินที่ถูกชะลงในแหล่งน้ำการจะทำประปาให้ปลอดภัยสำหรับการอุปโภคบริโภคควรจะนำมาจากแหล่งน้ำที่สะอาดก็คือไม่มีการท่วมขังหรือไม่มีการปนเปื้อนของพวกน้ำมันน้ำมันหล่อลื่นหรือสิ่งปฏิกูลต่างๆจากบ้านเรือนโดยเริ่มต้นนะคะก็คือแหล่งน้ำจะต้องถูกทำให้สะอาดเบื้องต้นโดยการกรอง
ก่อนจะกรองเราต้องใส่สารที่จับตะกอนลงไปก่อนนะครับนะก็คือใส่สารกอนะครับใส่ใส่ลงไปในน้ำเนี่ยนะครับใส่แล้วเขย่าทิ้งไว้สักครู่หนึ่งนะก็จะสังเกตว่าบริเวณด้านล่างเนี่ยนะครับจะเกิดตะกอนนอนก้นเกิดขึ้นนะเมื่อเราตั้งทิ้งไว้นะครับประมาณสิบนาทีและหลังจากนั้นเราก็จะกรองวิธีการกรองนะครับก็คือจะใช้ผ้าขาวบางนะครับนะใช้ผ้าขาวบางแล้วก็กรองใส่ภาชนะใดๆก็ได้ครับที่เรามีอยู่เทน้ำส่วนใสนะค่อยๆรินส่วนใส นะผ่านผ้าขาวบาง ก็จะสังเกตว่านะครับน้ำที่ผ่านการกรองเนี่ยนะจะใสแล้วนะเอาไป อาบไปล้างจานไปซักผ้าไปใช้ไปทำอะไรก็ได้นะครับที่เราเรียกว่าเป็นน้ำใช้หรือว่าเป็นน้ำสำหรับอุปโภคนะครับแต่ทีนี้เพื่อความมั่นใจยิ่งขึ้นนะครับนะเราก็จะต้องนะครับมีการฆ่าเชื้อ นะฆ่าเชื้อโรคที่อยู่ในน้ำที่เรากรองได้โดยการใส่น้ำคลอรีนลงไปปริมาณการใช้นะครับก็คือห้าหยดต่อสองลิตรแต่ว่าอันนี้น้ำนะครับลิตรเดียวก็ใส่ลงไปประมาณหนึ่งหยดเขย่านะครับเบาๆแล้วก็ตั้งทิ้งไว้ประมาณสิบห้านาทีให้คลอรีนเขานะทำการฆ่าเชื้อโรคแล้วก็อาจจะมีกลิ่นคลอรีนเล็กน้อยนะครับแสดงว่าเป็นน้ำสะอาด เดี๋ยวต่อไปถ้าเราอยากจะทำน้ำดื่มให้อาจารย์
ค่ะ
ต้องการ
เริ่มต้นนะคะ หลังจากที่เราเติมคลอรีนลงไปแล้วเนี่ยตั้งทิ้งไว้จนกระทั่งคลอรีนทำปฏิกิริยากับพวกแบคทีเรียนะคะกำจัดแบคทีเรีย ซึ่งก่อให้เกิดโรคนะคะโรคส่วนใหญ่ที่เราจะพบเวลาดื่มน้ำไม่สะอาดก็คือโรคท้องเสียนะคะ เพราะฉะนั้นการที่เราเห็นน้ำใสไม่ได้หมายความว่าน้ำสะอาด ดังนั้นการทำให้น้ำสะอาดก็คือการฆ่าเชื้อโรคก่อน กระบวนการฆ่าเชื้อโรคด้วยคลอรีนแบบนี้เป็นกระบวนการที่มีประสิทธิภาพที่ดีนะคะ แล้วก็ใช้โดยทั่วไปในน้ำประปาอยู่แล้วค่ะ ในตอนนี้เราได้น้ำใช้แล้ว แต่เราต้องการน้ำดื่ม การกรองนี้จะช่วยในการเอาพวกสีนะกลิ่นหรือรสแม้กระทั่งรสกลิ่นของคลอรีนนะคะแล้วก็รสชาติของสารบางอย่างที่อยู่ในน้ำเนี่ยก็จะถูกดูดซับด้วยถ่านชนิดนี้เช่นเดียวกัน โดยกรรมวิธีเริ่มต้นก็คือเราถ่านที่เราทำความสะอาดแล้วล้างแล้วอย่างดีเนี่ย นะ ใส่ลงไปในภาชนะ แล้วหลังจากนั้นก็คือค่อยๆเทน้ำนะคะ เวลาที่น้ำผ่านถ่านช้าๆ ความสะอาดของน้ำก็จะมากขึ้นเนื่องจากว่า สิ่งที่ปนเปื้อนอยู่ในน้ำจะถูกดูดซับได้ดีนะ ซึ่งรสเนี่ยจะพิสูจน์ได้จากการดื่มนะหรือการชิม ถ้าไม่มีรสที่ผิดปกติ เราก็สามารถที่จะนำน้ำนี้มาบริโภคได้ แล้วก็จะมีอีกส่วนหนึ่งนะคะ ก็คือกลิ่นนะคะ กลิ่นเนี่ยส่วนใหญ่จะเกิดจากอันดับแรกอาจจะเกิดจากน้ำเองก็ได้นะคะ อย่างเช่นกลิ่นของสนิม หรือกลิ่นของคลอรีน ซึ่งกลิ่นบางส่วนก็ถูกดูดซับโดยถ่านกัมมันต์นี้เช่นเดียวกันค่ะ
แต่ว่าถ้าในภาวะที่เป็นน้ำท่วมแบบนี้ถ้าเรายังไม่มั่นใจว่าน้ำในนี้จะสะอาดเพียงพอหรือเปล่าเราก็แนะนำให้นะครับเอาน้ำที่กรองผ่านถ่านแล้วเนี่ยเอามาต้มอีกครั้งหนึ่งเพื่อฆ่าเชื้อโรคนะครับก็คือฆ่าเชื้อโรคด้วยคลอรีนแล้วแล้วก็ฆ่าเชื้อโรคด้วยความร้อนหรือว่าด้วยการต้มอีกครั้งหนึ่งนะในชุดที่เราให้ไปนะครับในนี้ก็จะมีก้อนเชื้อเพลิงแข็งก็คือเป็นแอลกอฮอล์ชนิดแข็งนะครับนะสามารถที่จะใช้ต้มน้ำนะที่เรากรองผ่านเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อความมั่นใจเพื่อความปลอดภัย
เดี๋ยวขอเสริมอาจารย์อภิชาติสักเล็กน้อยนะคะ ก็คือจะสังเกตว่าจริงๆแล้วเนี่ยชุดที่ให้นะคะสารกรองกับสารขอเนี่ยจะมีอยู่สาร ในสองขนาดนะคะสารกอจะใช้กับน้ำในปริมาณ สองพันลิตรหรือ
สองพันลิตร
สอง แท้งนะคะในขณะที่สารขอนี่จะหมดก่อนก็คือสารขอเนี่ยเมื่อเราต้องการน้ำที่สะอาดโดยการต้องการฆ่าเชื้อโรคสารขอจะใช้ได้สำหรับน้ำครึ่งแท้งก็คือห้าร้อยลิตรดังนั้นเราสามารถจะหาสารขอจากทั่วๆไปได้ก็คือตัวอย่างเช่นน้ำคลอรีนซึ่งขายอยู่ตามร้านค้าอย่างเช่นพวกศึกษาภัณฑ์หรือวิทยาสมนะซึ่งเป็นคลอรีนเป็นลักษณะน้ำน้ำประมาณ หกถึงสิบเปอร์เซ็นต์ หรือถ้าไม่มีจริงๆเนี่ยให้ใช้ไฮเตอร์นะคะไฮเตอร์คือน้ำยาฟอกขาวน้ำยาไฮเตอร์นี้จะมีความเข้มข้นเท่ากับน้ำคลอรีนสารขอที่ให้ไปนะคะก็คือใช้ในปริมาณเท่ากันได้แต่ขอให้เลือกสีหรือว่าเลือกชนิดที่มีกลิ่นเหมาะสม
ก็คือถ้าเป็นไปได้ใช้แบบไม่ใส่น้ำหอมหรือว่าเป็นแบบธรรมดา
ใช้แบบไม่ใส่น้ำหอม ค่ะ
นะครับ
แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือสารกอจริงๆแล้วสารกอเนื่องจากว่าเราต้องการทำให้น้ำเนี่ย ถูกกรองแล้วก็ทำความสะอาดได้เร็วถ้าในบ้านเรือนของท่านเนี่ยมีสารส้มนะคะอาจจะใช้เวลานานกว่าการใช้แบบน้ำแบบนี้นะคะการใช้สารส้มก็คือให้ทำข้ามคืนหรือปรับสภาพน้ำหลังจากผ่านการจับตะกอนด้วยสารส้มแล้วก็คืออาจจะเติมปูนขาวลงไปเล็กน้อยนะคะก็จะทำให้น้ำมีความใสแล้วก็มีสมบัติเหมาะสมโดยที่ไม่เกิดการระคายเคืองนะคะอันนั้นคือลักษณะของการประยุกต์ใช้ของที่มีอยู่ในบ้าน
อีกนิดนึงครับอาจารย์ถ้า ในนี้เขียนว่าถ่านกำมัน
ค่ะ
นะถ้าเผื่อว่าเราหาถ่านกำมันไม่ได้เนี่ยแต่เราอยากจะกรองแบบเนี้ยเราใช้ถ่านที่ใช้หุงข้าวหรือว่าใช้ถ่านทั่วๆไปถ่านไม้อะไรอย่างเงี้ยใช้แทนได้นะครับ
ได้ค่ะถ่านกำมันอย่างเช่นถ่านหุงข้าวเหมือนที่อาจารย์อภิชาติถามสามารถทำได้ค่ะถ่านหุงข้าวเนี่ยเราก็นำมาทุบนะคะทุบแล้วก็ตำแต่อย่าให้แหลกมากจนกระทั่งเป็นผงเนื่องจากว่าถ้ามันป่นมากการกรองจะใช้เวลานานแล้วก็ไม่เป็นผลดีพยายามทำให้ขนาดเท่าๆกับถ่านที่เรามีลักษณะของถ่านแบบนี้เนี่ยนะคะมันจะต้องมีรูพรุนนะคะลองดูเป็นถ่านชนิดที่ส่วนใหญ่จะถูกผลิตมาจากการเอากะลามะพร้าวหรือกะลาปาล์มมาเผาการที่มันมีรูพรุนสูงก็คือสามารถจะดูดซับพวกสีกลิ่น หรือสารอินทรีย์ต่างๆที่อยู่ในน้ำได้ดีนะคะดังนั้นวัสดุทดแทนก็คือสามารถหาได้ง่ายหรือถ้าจำเป็นจริงๆถ้ามีถ่านในปริมาณน้อยนะคะข้อแนะนำอีกอย่างหนึ่งก็คือพยายามบรรจุโดยเปลี่ยนรูปแบบการบรรจุใน ขวดกรองนี้ใหม่ก็คือบรรจุด้วยสำลีเป็นพื้นนะคะแล้วก็ถ้ามีถ่านน้อยให้ใช้ถ่านแบบนี้แหละค่ะแต่ว่าอาจจะลดปริมาณถ่านลงแล้วก็ ใช้พวกทรายที่ผ่านการล้างละเอียดนะคะแล้วก็กรวดนะตามชั้นของขนาดก็จะช่วยในการกรองได้นะคะแต่ประสิทธิภาพส่วนใหญ่จะอยู่ที่ถ่านนะคะ
ให้เห็นใกล้ๆนะน้ำจะมีลักษณะใสนะครับนะ กลิ่นคลอรีนเหลือน้อยมากนะครับถ้าเรามั่นใจนะครับว่าน้ำตั้งต้นนะเป็นน้ำสะอาดพอสมควรอันนี้นะครับสามารถดื่มได้เดี๋ยวเดี๋ยวดื่มโชว์เลยนะครับ อืม นะครับไม่ไม่มีกลิ่นคลอรีนแล้วนะครับหลังจากที่ผ่านฐานแต่ว่าถ้าจะให้มั่นใจมากยิ่งขึ้นในภาวะน้ำท่วมแบบนี้เราแนะนำให้ต้มเพื่อฆ่าเชื้อโรคอีกครั้งหนึ่งก่อนที่จะเอาไปดื่มนะเราได้น้ำดื่มเรียบร้อยแล้วครับ